เก้าสิบเก้าคืนในป่าก็ได้มีอัปเดตใหม่ล่าสุดเข้ามานะครับ feel แบบว่าเป็นอุกกาบาตเป็นดาวตกอะไรประมาณนั้นนะครับมีไอเทมมาใหม่เยอะเลยครับไม่ว่าจะเป็นขวานชุบทองแล้วก็ชุดเกราะของเราชุบทองหรือแม้กระทั่งหีบสมบัติใหม่นะครับมันทำอะไรได้บ้างและเราจะหาได้จากไหนคลิปนี้มีคำตอบฮะอันดับแรกเราสร้าง map ก่อนนะเพื่อเป็นการไม่รีรอแล้วก็ไม่รอรีนะครับโอเคปังไปช่วยเด็กคนแรกน่าจะยังไม่ได้นะครับ <laughs> ใจร้อนนะฮะตอนนี้ใจร้อนนะครับน่าจะมีเป็นดาวตกตกลงมาด้วยนะฮะโอเคแล้วก็เก็บของครับโอเคฮะตอนนี้ map ของเราก็เลเวลสามแล้วนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมคิดว่าเดี๋ยวเราไปปล้นสะดมของแถวนี้ก่อนนะฮะนะตอนนี้เราต้องรีบฟาร์มของก่อนนะครับโอ้โหกลางคืนแล้วกลางคืนแล้วผมยังไม่มีไฟฉายเลยฮะไม่ได้นะแบบนี้ไม่ผ่านนะเฮ้ยผมมองว่าหลังนี้น่าจะมีกล่องสมบัติให้ผมเปิดนะครับโอเคเปิดดูชึบโอ้โหเป็นวิทยุฮะโอเคในนี้มีกล่องฮะแล้วก็มีเป็นเก้าอี้สามเก้าอี้นะครับขวานไปได้เป็นเกาะหนังนะฮะเฮ้ยเพื่อนเราออกไปคนนึงแล้วนะครับทุกคนนะ <laughs> นี่เพิ่งแค่วันที่สองเองนะฮะหรือว่าเราต้องกดกับเพื่อนฮะแต่ประเด็นคือผมก็ไม่ได้มีเพื่อนเล่นด้วยดิ <laughs> เพื่อนเราไปช่วยเด็กแล้วนะเพื่อนเรานี่ใจร้อนเสียจริงนะอุ้ยนี่ตัวที่ห้าแล้วมั้งเนี่ยยังไม่ drop อีกเหรอใครมันจะไปโชคร้ายได้ขนาดนั้นโหตอนนี้คือของคือโคตรเกลือเลยนะครับ <laughs> ไม่มีอะไรเลยแบบไม่มีเลยจริงๆนะตอนนี้ <laughs> เราก็โยนไป ไปช่วยเด็กคนที่สองกันดีกว่านะครับเก็บหนังหมาป่าอัลฟามาด้วยนะครับแล้วก็อุ้มอุ้มเด็กมาอุ้มเด็กมาคุณเชื่อผมปะได้เป็นปืนระยะไกลเว้ยอ่ะคอยดูนะไม่เชื่อโอ้ไม่ใช่วะ เฮ้ย ท้องฟ้ามีบางอย่างอยู่บนท้องฟ้าเรานะครับโอ้ทุกคนทุกคนอุกกาบาตฮะอุกกาบาตฮะโอ้โหอุ้ยอุ้ยแต่ว่ามีกวางด้วยนะครับอุกกาบาตตกลงมานะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าโอ้โอ้ตรงนี้เลยเหรอ โอ้ โอเคฮะ โอ้โอ้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับมีหลายหลุมเลยนะ แล้วก็มีแร่นะครับแล้วก็น้องปูสนิมอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะเป็นเรื่องนะทีนี้เป็นเรื่องแล้วแหละฮะโอเคฮะทุกคนตอนนี้อุกกาบาตก็ได้มาตกที่พื้นที่ของเราแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปสำรวจกันดีกว่านะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะผมเห็นว่าน่าจะเป็นบริเวณนี้ปะเออน่าจะบริเวณนั้นนะโอ้นี่ฮะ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  โอเคโอ้มีปูอยู่นี้นะครับเดี๋ยวเราลองคิวปูดูนะครับว่ามันจะ drop เป็นอะไรนะครับ ฟับเป็นเนื้อฮะกินเลยได้ไหม อ๋อกินเลยก็เจ็บนะครับเป็นเหมือนเนื้อกระต่ายนะ อันนี้ก็ทุบเป็นเหมือนกับอู้นี่ฮะ เราได้มาเป็นเหมือนกับเป็นเศษเสี้ยวอุกกาบาตสีแดงนะฮะแล้วก็มีเป็นสีทองด้วยนะครับผมก็คิดว่ามันน่าจะเอาไป craft ได้นะครับมีปูปูปูกัดเราเจ็บปะ ปั๊บ อืมก็ประมาณหมาป่าธรรมดาได้นะเพื่อนๆนะ ประมาณหมาป่าอ๋อแล้วน้องปูก็จะ drop เป็นไอ้นี้ด้วยครับเป็นสีแดงนะ drop สีแดงมาด้วยนะครับแล้วนี้มีเหมือนกับเป็น อะไรสักอย่างด้วยนะครับสีดำนะ โอเคขุดออกมาก็จะได้เป็นสีแดงแล้วก็ obsidian นะครับเดี๋ยวผมก็จะเก็บมาก่อนนะครับโอ้ผมว่าตอนนี้เรามีงานช้างรอเราอยู่ฮะนะ เดี๋ยวเราต้องเก็บแร่พวกนี้ครับเดี๋ยวเราทุบให้พังก่อนแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวเราไปทำเรดาร์กันดีกว่านะครับทุกคนนะเดี๋ยวไปทำเรดาร์แล้วก็ไปสแกนกันดีกว่า อ๋อนี่ไงทุกคนนะมันอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับโอ้แต่ว่าเป็นสัญลักษณ์สีแดงนะครับปกติมันจะไม่ใช่สีแดงปะอืมก็น่าจะมาพร้อมกับธีมของอุกกาบาตนะฮะผมคิดว่าน่าจะมีอะไรสนุกสนุกรออยู่แน่ฮะเรดาร์โอเคเราสร้างเรดาร์ได้นะครับตั้งไว้ตรงนี้เลยฮะเราก็สแกนเป็นอันนี้นะครับฟึบ โอเคเรียบร้อยฮะเฮ้ยเราไปดูกันเลยดีกว่าไหมเราไปดูกันเลยดีกว่าเออนะ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ โอเคมุ่งตรงไปเลยครับตรงดิ่งเลยนะตรงดิ่งไป โอ้อันนี้ก็มีอีกบ่อนึงนะครับแล้วก็สองบ่อตรงนี้นะครับอืมโอเคครับ โอ้โอเคฮะทุกคนมันเป็นแบบนี้นะครับ โอ้โหมันเป็นอย่างนี้มันมีหมาป่ามันมีหมาป่า <laughs> เดี๋ยวผมขอกลับไปที่ฐานก่อนแล้วกันนะครับไอ้พวกข้างอาทิตย์มันมาบุกผมนะเดี๋ยวผมต้องเล่นงานมันสักหน่อยนะมันจะจะห้าวเป้งเกินไปแล้วนะครับอ๋ออ๋อมีสองตัวนะครับงงเลยนึกว่ามีแค่ตัวเดียวนะ นึกว่ามันปรับใหม่นะครับนะ easy kill easy kill นะ อันนี้ก็มีแร่นะครับแต่ว่าผมก็ยังไม่ขุดก่อนนะ เออดองไว้ก่อนดองไว้ก่อนนะ แล้วก็ข้างในมาโอ้โหหมาปูหมาปู อ๋อไม่ใช่ฮะเมื่อกี้เป็นเมื่อกี้เป็นปูตั้งแต่แรกแล้วเหรอสงสัยตาผมฝาดว่ะเห็นเป็นหมาป่านะฮะเมื่อกี้โอเคเราไปดูข้างในกันดีกว่านะครับหืมแปลกๆมันเกิดเรื่อยๆเลยเหรอ หรือมันอยู่ข้างในอยู่แล้วฮะไม่แน่ใจนะครับ ลองไปอีกทีนึง เฮ้ย มีเยอะเกินไปมันเกิดเรื่อยๆแน่เลยว่ะทุกคน โอ้โหโอ้โหเกิดเรื่อยๆเหรอโอเคฮะตอนนี้เราเคลียร์พวกลูกกระจอกไปหมดแล้วนะครับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ Break of Stone แล้วก็รูปภาพก็เป็นเหมือนกับโยนเหมือนโยนก้อนหินป่ะครับ step ที่สองเอาไปละลายในของเหลวที่ร้อนๆน่าจะเป็นลาวาหรือเปล่าครับในที่นี้ โอเคตอนแรกเราเอาเออเหมือนกับสักอย่างนะครับแล้วก็ทุบลงพื้นนะแล้วก็เอาไปจุ่มลาวาขั้นตอนที่สามให้เราเอาไปใส่อะไรสักอย่างนะครับที่เย็นๆในที่นี้น่าจะเป็นน้ำหรือเปล่าเออก็อาจจะใช่นะครับแต่ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่ามันคืออะไรนะเดี๋ยวเราไปประกอบร่างแล้วก็ทำไปพร้อมๆกันดีกว่าครับโอ้นี่หินนะโอ้ยหินเท่มากเลยอ่ะ มีรอยแบบรอยแตกด้วยนะครับอ๋อเป็นแค่สองอันเหรอเอาแล้วประกอบยังไงอะไม่ได้เหรอ เอ้ยยังไม่ได้ฮะอ๋อมีข้างล่างอีกอันนึงด้วยนะครับเหมือนเดิมนะ ต้องใช้สามอันนะครับแล้วหมาป่าอะไรมันเกิดบ่อยขนาดนี้เนี่ยภายในตัวของอาคารนี้นะครับก็เหมือนกับว่าจะโดนอุกกาบาตเอ่อถล่มลงมานะครับนะแหว่งเลยทีเดียวเราขึ้นไปยังไงครับเนี่ย อ๋ออู้ตรงนี้ฮะ เดี๋ยวเราต้องตามหาอีกชิ้นส่วนหนึ่งอยู่แถวนี้หรือเปล่าฮะไม่อยู่ฮะอยู่ไหม ในนี้ไหม อันนี้เป็นอะไรอ่ะอ๋อนี่เป็นถ่านนะครับไม่เกี่ยวนะเป็นถ่านนะ ข้างบนอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะ ข้างบนก็ไม่มีชั้นที่สองก็ไม่มี เอ๊เดี๋ยวนะ ไอ้ตรงนี้มันเอาจากไหนวะ แถวนี้ล่ะ ไม่มี อ๋อ <laughs> เดินเหยียบ กูก็ว่าทำไมมันนูนๆวะ <laughs> โอเคตอนนี้เราคราฟได้แล้วนะครับ โอเคฮะ มีของเพิ่มมาทั้งหมดสี่อย่างนะครับโอเคอันนี้เราคงจะรู้อยู่แล้วนะครับไอ้สีข้างบนผมก็จะไม่ได้พูดถึงนะ ข้างล่างนะครับเป็นอะไรสักอย่างนะครับเป็นเครื่องมือเหรอเป็นเครื่องมือสักอย่างครับเกี่ยวกับขวานของเรานะครับอันนี้ก็เป็นชุดเครื่องมือนะครับสักอย่างเกี่ยวกับชุดเกราะของเราโอเค แล้วก็อันนี้รองเท้าบูท obsidian เหรอน่าจะใช่มั้งอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเขาไม่ขึ้นรูปมานะแล้วก็อันสุดท้ายเป็นหีบสมบัติ obsidian อืมเดี๋ยวผมทำไปทีละอันเลยดีกว่านะเออทำเป็นอันนี้ก่อนแล้วกันฮะอันนี้เป็นชุดเครื่องมืออะไรสักอย่างนะครับที่เกี่ยวกับขวานอือหืออือหือ อันนี้ไม่เกี่ยวนะไอไอนี้ไม่เกี่ยวนะครับไอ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 แพ้ซาตายนี้ไม่เกี่ยวนะแถวนี้มันเถื่อนแถวนี้มันเถื่อนของเนี่ยผมเอามาเต็มคาราเบลเลยนะครับแล้วโยนไปก่อนครับไม่รู้ว่า เอ้ยเอ้ยบักบัก บักบักทุกคนโอเค โอเค วนไปวนไป เล่นอย่างมีหลักการนะครับนะ โอเคครบไหมขาดเท่าไหร่บ้างอ๋อตอนนี้ได้มาแล้วนะครับอ่ะคุณไม่สามารถจะเคลือบทองได้เหรอคุณไม่สามารถจะเคลือบทองกับอุปกรณ์นี้ได้ เอเดี๋ยวผมไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวผมขอกลับฐานก่อนแล้วกันนะฮะหรือว่าเราต้องหยิบขวานมาแล้วเราก็กดใช้หรือเปล่า น่าจะใช่หรือเปล่านะเออแต่ว่าตอนนี้ผมเริ่มหิวนะอุ๊ยอะไรต่อตอนนี้ผมอยากทำเป็นเครื่องขุดเจาะน้ำมันเดี๋ยวผมขอทำเป็นเครื่องขุดเจาะน้ำมันก่อนนะครับเพราะว่าเราจะได้หมดห่วงเรื่องน้ำมันแล้วก็ไปดูอัปเดตใหม่เสียทีนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับนะโยนไปโยนไม้ไป โยนแล้วปลูกปลูกกันคนละมือนะ ปลูกกันคนละมือ ปลูกอยู่คนเดียวเหนื่อยคนเดียวรู้งี้กูกดมาคนเดียวดีกว่านะโอเคครับผมขอกลับไปที่เดิมก่อนนะครับผมชักจะคาใจแล้วสินะว่ามันทำอะไรได้ไออุปกรณ์นั้นโอเคเดี๋ยวผมจะลองถือขวานแล้วผมก็จะลองหยิบไปนะครับ แล้วก็นี่นะครับเป็นชุดเครื่องมือนี้นะฟับอ่า นี่นะทุกคนนะ เราได้มาเป็นเหมือนกับขวานเคลือบทองนะครับแล้วเขาบอกว่ามันจะเพิ่มประสิทธิภาพด้วยนะครับ โอเค อืมปกติต้องตัดหกทีป่ะแต่นี่ตัดสี่ทีหรือเปล่า เอ้ยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับนะ แต่ว่ามันถามว่ามีนัยสำคัญขนาดนั้นไหมก็อาจจะไม่ได้ดีเด่นเวอร์วังอะไรแต่ทุกคนดูดิมันวิบวิบวับวับอะนะมันวิบวิบวับวับอะเพลงผมฮิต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 อะนะ โถ มันวิบวิบวับวับอะมันแวบแวบบอมบอมนะมันเฟี้ยวอะทุกคนนะมีดาวตรงนี้ด้วยนะฮะโอเคฮะตอนนี้ผมก็จะพยายามฟาร์มนะครับ โอเค ขุดให้หมดเลยครับโอ้น้องปูนะฮะน้องปูเฮ้ย get out get out อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะมืดพอสมควรนะครับนะ แต่ผมก็ไม่อยากจะปล่อยโอกาสดีๆหลุดลอยไปนะครับนะโอเคตอนนี้กระเป๋าเราเต็มนะครับ ผมคิดว่านะเดี๋ยวเราไป ไอ้ตรงที่คราฟกันเลยดีกว่านะครับเฮ้ยแล้วมันต้องใช้อะไรบ้างนะชุดเกราะอันที่สองน่าจะเป็นชุดเกราะเคลือบทองปะผมคิดว่าน่าจะใช่นะครับนะ อ่าสร้างเป็นอันนี้ครับโอเคอ่าก็ใช้มากกว่าขวาน นิดหน่อยนะครับก็คือเพิ่มขึ้นมาเป็นเอ่อของทองนะครับจากสามชิ้นเป็นห้าชิ้นนะ นี่ผมโยนไปรัวๆเลยโอ้ตอนนี้ขาดอีกห้าทองนะครับอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยนี่ผมก็จะเก็บมาให้หมดเลยนะครับนะ ไอ้สีแดงๆนี่มันใช้เยอะสุดแล้วนะครับผมก็จะพยายามเก็บสีแดงๆมาด้วยนะครับตรงนี้มีลาวานะครับผมคิดว่าน่าจะต้องทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับลาวานะครับจากที่เขาเขียนนะ แล้วก็ไอ้นี้ด้วยครับเป็นเหมือนกับเป็นบ่อน้ำเย็นนะหรือว่าจะเป็นหิน obsidian หรือเปล่ามันใช้ห้าอันใช่ไหมผมน่าจะเอามาถึงห้าอันอยู่นะเดี๋ยวผมขอลองก่อนนะครับนะ เออฟึบ ชึบชึบชึบหนึ่งอันฮะ สองอันฮะสามอันฮะ ไม่พอนะทุกคนนะตรงนี้มีกล่องให้เปิดด้วยครับผมหวังว่าน่าจะไม่มีกวางหรือว่ามีแพะซาตานมาแถวนี้นะครับนะ ผมจะย่องเบาเปิดแบบเงียบๆแบบนินจาฮาโตริโอเคได้เป็นถุงครับเอามาทำไมครับเนี่ยนะตรงนี้เราเปิดไปหรือยังตรงนี้เราเปิดกล่องไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะต้องจัดการพวก ตัวน่ารำคาญก่อนนะครับทุกคน ชุบเรียบร้อยครับเราก็เปิดกล่องได้อย่างสบายใจเฉิบ มันไม่สบายใจเฉิบอ่ะ มันไม่ปล่อยให้ผมสบายใจเฉิบเลย เรียบร้อยฮะโอเคได้เป็น med kit ครับ แล้วแพะซาตานเขาทำอะไรของเขานั่น ไม่ได้น่ากลัวเลยอะ <laughs> ไม่ได้น่ากลัวเลยผมกลัวหมาป่ายังดีเสียกว่านะครับนะไบโอมของภูเขาไฟก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับนะ ตอนนี้ผมไม่ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะครับก็ยังเป็นเหมือนเดิมครับเป็นกล่องสมบัติแล้วก็ ตรงนี้นะครับที่เราสามารถจะแลกเป็นกระสุนปืนได้ครับอืมแถวนี้มีอะไรเพิ่มไหมไม่มีฮะ ผมรู้สึกว่านะครับอุกกาบาตเนี่ยมันจะตกบริเวณประมาณนี้ครับประมาณแคมป์ของเราแบบไม่ไกลนะครับอ๋อทุกคนถ้าเกิดว่าเราตีไอ้นี่สีแดงๆใช่ไหมครับเรามีโอกาสนะครับได้เป็นสีทองด้วยนะครับนี่นะนี่โอเคเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดว่าเจอสีแดงๆแต่ว่าเราต้องการสีทองนะครับก็ตีๆไปเถอะครับนะ เพราะว่ามันมีโอกาสได้เหมือนกันนะครับ โอ้ตรงนี้ก็มีนะครับโอ้ผมขอจำทิศก่อนนะหาสีทองตอนนี้ผมหาสีทองอย่างเดียวนะครับนะเราขาดสองชิ้น นี่ผมโยนไปก่อนนะไม่น่ามีนะ อ๋อ มีฮะมีฮะโอเคตอนนี้เราได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเร็วๆสิเร็วๆสิอันนี้ผมเดาว่าถ้าเกิดเราใส่ปุ๊บมันจะเคลือบทองเหมือนกับเอ่อขวานของเรานะครับนี่จริงด้วยนะทุกคนโอเคประสิทธิภาพมันก็เพิ่มขึ้นนะครับอย่างที่เขาบอกนะโอเคฮะเซลฟี่หน่อยครับเย้ เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะครับทุกคนนะ โอเคฮะ อันนี้โอ้มี cooldown ด้วยนะครับสร้างรัวๆไม่ได้เหรอโอเค ต่อไปเราสร้างเป็นนี่นะครับเป็นบูทหรอรองเท้าบูท obsidian เหรอ โอเคต้องใช้สิบแดงนี้นะครับแล้วก็แร่ธาตุ obsidian เหรออันนี้น่าสนใจนะเอออันนี้น่าสนใจอาจจะต้องอันนี้หรือเปล่าทำทั้งสาม step นี้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะใช่นะแล้วก็ต้องการหิน obsidian หนึ่งอันนะครับขั้นตอนที่หนึ่งเขาบอกว่าให้เราทุบลงใช่ไหมปั๊บโอเคจริงด้วยครับทุกคน โอเคครับทุบลงอีกปั๊บ อ้าวไม่แตกอ่ะปั๊บเฮ้ย เฮ้ย อ้าว อะไรแล้วเมื่อกี้ทำได้อยู่เลยนะไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันไม่ได้นะครับนะทุกคนโอเคผมเจอแล้วครับ ผมเจอแล้วทฤษฎีของผมก็คือโยนลงไป โอเคครับผมได้ยินเสียงนะ น่าจะได้แล้วหรือเปล่าโอเคครับเราได้แล้วนะ obsidian ที่เป็นสีแบบนี้นะครับสีเหมือนลาวาเลยนะครับแล้วก็ไปจุ่มน้ำเย็น อ๋อ นี่ครับทุกคนเราได้แล้วนะครับนะเดี๋ยวเราไป craft กันเลยดีกว่าแล้วทุกคนอุ้ยตื่นเต้นว่ะเป็นรองเท้าบูท obsidian เหรอเฮ้ยเดี๋ยวนะ thunder thunder ฟ้าผ่าฟ้าผ่าฟ้าผ่าแป๊บแป๊บเสียงกับแก๊บแล้วมาเดินกุบกับเราต้องสร้างเป็นนี่ฮะ สายล่อฟ้าปั้งนะโยนไป โยนไหม นี่ฮะทุกคน ทุบแล้วครับมันตีเหล็กให้แล้วมันตีเหล็กให้แล้วทุกคนนะ เร็วๆสิเร็วๆหน่อย กวางมันติดนะไม่เป็นไรนะครับเราไม่ต้องกลัวฮะ บูทนี่นะครับอ๋อรองเท้าบูทจริงด้วยนะครับทุกคนนะ ได้เป็นรองเท้าบูทนะครับ แต่ว่ามันทำอะไรได้อันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะครับนะ อุ้ยเมื่อกี้ฟ้าผ่าหัวทิ่ม หัวกูทิ่มเลยเป็นรองเท้าบูทแบบนี้เอหลอดน่าจะเกี่ยวอะไรกับลาวาหรือเปล่านะรองเท้าบูทแบบนี้เฮ้ยถ้าเกิดว่ามันขุดต้นไม้ใหญ่ได้ปะอ๋อไม่ได้เหรอ ไม่กระดิกเลยนะครับนะอันนี้จะเป็นของครับชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับอืม ใช้สิบแดงแล้วก็ห้าทองสาม obsidian โอเคฮะตอนนี้ผมคิดว่าสีแดงเราน่าจะมีพอสมควรแล้วฮะเฮ้ยทำไมมันทุบไม่ได้วะเพื่อนๆตอนแรกมันก็ทุบได้นี่ นี่ไงอ๋อ get แล้วทุกคนทุกคนผมเจอแล้วฮะเดี๋ยวผมจะลองเอาเท้าจุ่มไปก่อนนะ ไม่ช่วยแฮะ รองเท้าบูทของเรา ไม่ช่วยอะไรเลยทุกคนหรือว่าผมลองให้หมาป่ากัดดูเดี๋ยวดูรองเท้านะครับเปลี่ยนไปไหมเฮ้ยเปลี่ยนไป อีกทีหนึ่งนี่ชัดเจนจากที่ผมสังเกตนะครับไอปูเนี่ยมัน drop แค่สีแดงนะแต่ว่าไม่ drop ทองให้เรานะครับนะ ฟึบจริงไหม เออแม่งไม่ drop สีแดงให้กูด้วย ไม่น่าไปแซวมันเยอะเลยโอเคครับโยนลงไป โยนไปโอเคตอนนี้ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะนะเร็วๆสิ เร็วๆหน่อยตื่นเต้นแล้วเนี่ย <laughs> โอเคครับนี่เป็นกล่องนะฮะโอเค เอออ๋อแต่ว่าตั้งตรงนี้ไม่ได้นะครับนะเออเดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่านะครับว่ามันจะมีของอะไรเด็ดๆรอเราอยู่บ้างนะครับ <laughs> นี่ครับเป็นกล่องนะเป็นกล่องนะ เป็นกล่องใหม่นะครับนะดูสิจะได้เป็นอะไรนะครับนะกล่องใหม่นะ ฟับ ค้อนทุบเฟอร์นิเจอร์เหรอทุบอันนี้ไม่ได้ครับ ทุบอันไหนได้บ้างอะ อ้าวมีทำไมวะเนี่ยไม่เข้าใจโอเคนะทุกคนตอนนี้ผมรู้แล้วนะว่าไอ้ค้อนเนี่ยเอาไว้ทำอะไรได้นะครับทุกคนมันก็คืออาวุธของเรานั่นเองนะทุกคนนะ นี่ผมจะทุบหัวกระต่ายดูนะครับนี่ทีเดียวทีเดียวตุยเลยนะครับนะโอ้ยโคตรเฟี้ยวดูดิเดี๋ยวผมลองเอาค้อนทุบหมาป่าดูนะครับนะ ปั๊บ ตายไหมโอ้ทุบทีหนึ่งก็ยังอุ้ย มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับเมื่อกี้ <laughs> แวบๆบอมๆนะครับเป็นสีทองทองนะครับผมรู้แล้วครับเอฟเฟกต์สีทองมันไม่ใช่มาจากค้อนมันมาจากรองเท้าของเรานะครับนะเมื่อกี้หรือว่าพอมันชาร์จพลังเต็มแบบโดนโจมตีเรื่อยๆแล้วอ่ะเดี๋ยวผมขอลองอีกทีนึงนะปุ๊บมันจะขึ้นใช่ไหมโอเคฮะมันเป็นเหมือนกับระเบิดพลังเหรอ <laughs> เป็นเหมือนกับระเบิดพลังนะครับเหมือนพอโดนโจมตีไปเรื่อยๆระดับหนึ่งเนี่ยเวลาเต็มหลอดมันก็จะมีสีทองๆนะครับ อ๋อทุกคนมันเป็น damage นะครับเมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมทุกคนเมื่อกี้มันเป็น damage นะครับนะ เป็น damage วงกว้างนะครับอืมแจ๋วแจ๋วแจ๋วและทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นอัปเดตใหม่ที่ทาง เก้าสิบเก้า คืนเนี่ยได้เพิ่มเข้ามาครับผมอาจจะไม่ได้ครอบคลุมในเรื่องของหีบสมบัติที่เป็น obsidian นะครับว่าเฮ้ยมันเปิดแล้วได้อะไรบ้างแต่ว่าคลิปหน้าเนี่ยก็จะมีแน่นอนครับว่าในกล่องสมบัตินั้นมีไอเทมอะไรเจ๋งๆบ้างเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวให้ฟังครับสำหรับวันนี้เท่านี้ฮะ